เคโดดครับผมฟึบแล้วก็หัวทีมดิน <laughs> พลังคือ เต่า เอาก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ผมสกายในนามผมวันนี้มี add-on <coughs> วันนี้มี add-on ที่มีชื่อว่า Demon Slayer นั่นเองนะครับผมนี่เอาตัวนี้เป็นส่วนมันอาจจะไม่เฟี้ยวมากผมแต่แอนิเมชันนี้ อย่างสุดยอดเลยนะครับผมโอเคเรามาดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับผมโอเคเราเลื่อนลงไปนะครับผมล่างสุดเลยเราจะส่ง แอดออนเอ้ยหรือพวกดาบผม อาจจะมีไม่ค่อยเยอะครับผม คือต้องรออัปเดตก่อนนะครับผมโอเคคือถ้าอัปเดตเสร็จนี้แบบ อย่างเฟี้ยวครับผมโอเคเรามาดูอันแรกก่อนนะผมเป็นทรงของอันนี้ครับผมผมอาจจะไม่ได้รู้มากผมคือผมไม่ได้ติดแอดออนตัวนี้ผมไม่ใช่เลย ไม่ได้ดูอนิเมะตัวนี้ครับผมโอเคมันจะมีประมาณสัก กี่ท่าวะอาจจะไม่เยอะมากครับผมนี่ประมาณ4หรือ5ชิ้นแหละนี่ไม่อันเดียวกันหรือเปล่าวะ แบบนึงโอเค เอาธาตุไฟก่อนแล้วกันนะผมโอเค ธาตุไฟอันแรกครับผมนี่จะเป็นน่าจะเป็นของ ไม่ต้องบอกดีกว่า <gasps> อยากมั่วผมโอเค ท่าแรกครับผม กดค้างเพื่อใช้ครับผมนี่แล้วก็ ปล่อยครับผมนี่ ดูมุมมองที่สองดินี่มุมมองแรกไม่ใช่มุมมองสองดิมุมมองแรกก็จะเป็นแบบนี้ครับผมนี่ก็ อีนี่หนีมันจะมีดีเลย์ด้วยนะครับผมตอนเราใช้มันจะมีรูปกากบาทอยู่นะผม นี่ถ่ายไปสะบักปราบตาเหล่ดิ แล้วก็ต้องรอให้ดีเลย์ผมโอเคเราไปท่าต่อไปดีกว่าผมท่าต่อไปนะผมนี่วิธีเปลี่ยนท่าผมกดชิป นี่มันก็จะเปลี่ยนนะผมมันจะมีข้อความด้านซ้ายขึ้นมานะครับผมโอเคท่าที่สองฟึบเป็นผ้าแบบนี้ผมคล้ายท่าเมื่อกี้หรือเปล่าวะแล้วก็สามารถกระโดดสูงครับผมนี่กระโดดได้ครับผม ท่าต่อไปครับผมฟึบ แป๊บหนึ่งรอดีเลยก่อนโอเค ท่าที่สองนี่ผมนี่แบบคล้ายๆแบบฟันเป็นวงกลมครับผม เป็นไง มาเนี่ยผมท่าต่อไปครับผม ฟุ่มก็เท่เหมือนเป็นมังกรแล้วคุณดู แป๊บนึงลองใหม่ลองใหม่มังกร อู้ มังกรหรือเสือวะ ลองเป็นมุมมองแรกครับผมไอ้กบเอ้า ผมไปเปลี่ยนอ่ะอันนี้เป็นแบบหมูผม แป๊บนึงผมเปลี่ยนก่อน เท่าไหร่วะ ใช่น่าจะท่าต่อไปใช่ไหม ไม่ใช่วะอันต่อไปน่าจะอันต่อไปฟึบลอง นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ลองใหม่ผมลองใหม่ เหมือนเป็นเสือผมลองใหม่ไอ้ไก่คาเป็นไก่ย่างซะ เก็บท่าต่อไปเลยดีกว่าผมท่าต่อไปกดนั่งไป ท่านี้มันจะมีขยับได้ด้วยนะผมนี่กดเดินเอ้ยไม่ใช่นี่หว่าขยับไม่ได้ ฟุบ โอ้ โคตรแรง หรือก็จำได้ว่าท่านี้ ลองไปด้านซ้ายผม ก็เลี้ยวเดินซ้ายได้ไหม นี่แล้วฟุบอ๋อไม่ได้ผม โอเค เอ้ยสัตว์ที่อยู่รอบๆนี้ตายหมดนะผม อันนี้มันไปได้แค่แบบแนวตรงครับผม โอเค ลองใหม่ลองใหม่ ไปต่อโซ่ปุ๊บปุ๊บ อ้าว เบาจังวะ ต้องชาร์จแรงๆกว่านี้ หน่อยเนาะไอ้แกไอ้แกบักปอบ เป็นไง เอ้า <laughs> โอ้ตายไปสิตายไปดินึกว่าไม่ตายผมแม่งมีตรงเนี้ยไม่ใช่ผมมีตรงนู้นเลย เห็นไหม ร้อยศพมันอะเออเปลี่ยนก่อนนะผม แล้วก็กดเดินหน้าผมท่านี้ก็จะพุ่งครับผม เป็นไง แล้วก็สามารถไปด้านซ้ายได้ครับผม แล้วก็ด้านขวา แล้วก็ด้านหลังได้นะครับผมนะ ดูด้านหลังครับผม นี่ด้านหลังครับผม นี่มันก็จะมาด้านหลังครับผม ส่วนไปด้านซ้ายผมก็จะประมาณนี้ครับผม นี่ด้านซ้าย นี่ แล้วก็ด้านขวา ก็คล้ายด้านซ้ายแล้วผม ไปตายซะ อ้าว โอ <coughs> เค ลองแบบมุมดิ มันได้แบบมุมไหม มุมก็ได้นะ โอเค ไอซี ไอซี มีอีกไหม น่าจะหมดแล้วนะผม โอเค อ้าว ตาย ตายไปดิ โอเคครับคุณดู ถ้าต่อไปผมไปส่ง เอ้า นี่ทิ้งไปครับผม ไปส่งเจ้าดาบนี้ครับผมนี่ โอเค ท่าแรกผมนี่สามารถ มูฟได้ครับผม หรือขยับนั่นเองครับผม แล้วก็ฟาดไปดี ฟาดไปดี ไม่รู้ท่านี้เปลี่ยนท่าหรือเปล่าผมลองเปลี่ยนดู โอเค เปลี่ยนได้ครับผม ท่าต่อไปผมนี้ โชว์ตูดนิดหน่อยครับผม แล้วก็ <gasps> มันไม่ตายได้ไงวะ ไม่ตายหรอ ไม่ตายหรอ อุ้ยไม่ เฮ้ย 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 เอ้า เอ้า โทรศัพท์ผม แหลกค้าง หรือว่าอะไร นี่ไง ดูดิ ไม่ตาย เป็นไปได้ไง เจ้าหมู เป็นไปได้ไง เปลี่ยนท่าผม ไม่ตายหรอ ท่านี้ ท่าเดิมนี่หว่า โอเค น่าจะหมดแล้วผม โอเค ท่าต่อไปครับผมไปส่งเจ้านี่ครับผม นี่ นี่เหมือนคล้ายๆแบบชาร์จพลังครับผม แบบหนึ่งลองปรับมุมมองที่2กันครับผม มุมมอง3 3เหมือนกัน มุมมอง3นี่ครับผม มันก็จะชาร์จพลังครับผมนี่ แล้วก็ฟึบชาร์จเสร็จแล้วก็ เป็นสีฟ้าแล้วก็ปล่อยได้ครับผม ปึ๊บ เราก็เหมือนได้ nerf มาครับผม ไม่ใช่ nerf สิ พลังแล้ว พลังแบบวิ่งเร็ว กระโดดสูงครับผม แล้วก็ตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับผม โอเค อันที่3ครับผม จะเป็นเหมือนแบบ เบ่งตูดครับผมนี่ ฟึบ เบ่งตูดแล้วก็ ปุ้ม ปุ้มดิวะ ต้องปล่อยใช่ไหม ปุ้ม เหมือนแบบปวดขี้แล้วก็แบบขี้ออกมาทีเดียวครั้งเดียวน่ะ รวดเดียวอ่ะ แล้วก็พุ่มระเบิดอ่ะ เพิ่งพูดเยอะกว่าสกายว่ะครับผม ปวดขี้เว้ย นี่ไง เอ้า ไม่ตายเฉยเลย โอเค ถ้าเราไปผมไปส่งเจ้าบักนี่ครับผม นี่ผมนี่แล้วก็ ฟึม ดูนะผมดูผม ไม่ไหวแล้วพลังคลื่นเตาเอามันดีเลยอยู่พลังคลื่น เตาเป็นไงตายเลยครับผม โอเคต่อไปผมเจ้านี่ผม มันมีสองอันนี่ไม่เหมือนแบบกระโดดใช่ไหม ฟึบไม่ไหวแล้วนะคะ นี่ไงอ้าวมันไม่ใช่นี่หว่าท่าไหนวะที่มันกระโดด นี่ไงท่านี้แล้วก็ ปุ่ม ลองมุมมองที่สามก่อนนะผมท่านดูท่านี้ครับผมดูท่านี้ดีๆครับผม พูดอะไรของเรารู้วะโอเคกระโดดครับผมฟึบแล้วก็หัวทิ่มดิน หัวทิ่มดิน แล้วก็พลังขึ้นเตาปวดขี้ไม่ไหวแล้ว เป็นไงไม่ดีใจเลย ก็ เฉยๆใช่ไหมโอเค คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมคุณดูก็มีแค่นี้นะครับผมโอเค ก็บ๊ายบายครับผม จบเร็วเกินโอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม See you next time ครับผมอยากให้รีวิวอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมบ๊ายบายครับ